สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่กำลังปลูกมะนาวแล้ว ไม่ติดผลต้นโทรมต้นไม่ใหญ่เรามาชมสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้มะนาวก็จะติดลูกง่าย ติดลูกดก ผลของเขาก็จะโตไวเขาจึงมีผลที่ค่อนข้างจะใหญ่ และน้ำเยอะ สูตรของเราก็จะทำง่ายๆ เรามาชมสูตรเร่งด่วนสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้เราก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะเตรียมไข่มาหนึ่งลูก จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ ในไข่ก็จะมีวิตามิน มีโปรตีน มีสารอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งยอด เร่งใบ แล้วก็ทำให้ติดผลดก เราใช้เครื่องดื่มชูกำลังจำนวนสองฝาค่ะ และต่อมาเราก็จะใช้เป็นผงชูรสจำนวนหนึ่งช้อน ผงชูรสก็จะช่วยบำรุงกระตุ้นให้รากนั้นเดินดี รากสามารถไปหาอาหารได้ดี และทำให้ใบนั้นเขียวงามและติดผลดกเป็นอย่างมากค่ะ และเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรของเราก็จะเป็นสูตรง่ายๆ เราใช้แค่สามอย่างเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ และก็จะคนๆให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติให้กับต้นมะนาวให้ติดดอกออกผลดกทั้งปีเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ เราก็จะเตรียมน้ำมาประมาณสองลิตรค่ะ จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเป็นประมาณหนึ่งร้อยซีซีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดที่ต้นมะนาวกันเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทั้งฉีดและราดรดที่โคนต้นเลยค่ะ การที่จะให้มะนาวนั้นติดดอกออกผลดกทั้งปี เราก็ควรที่จะมีสารอาหารที่จะมาบำรุงเขาค่ะ เราก็ทำสูตรง่ายๆ มาฉีดหรือว่าราดรดที่ต้นเขาก็จะช่วยกระตุ้นให้มีการแตกยอดแตกใบงาม เมื่อแตกยอดแตกใบงาม เขาก็จะติดดอกออกผลให้เราอย่างง่ายเลยค่ะ เมื่อเรารดเขาอยู่เป็นประจำผลของเขาก็จะใหญ่และน้ำเยอะเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนพืชผักสวนครัวที่อยู่ใกล้ๆ เช่นพริกค่ะ เราก็ฉีดได้ด้วยค่ะ เมื่อเราฉีดพ่นเขาก็จะได้รับความกระตุ้นทำให้เขามีการติดดอกออกผลเต็มต้น ผลของเขาก็จะอวบและอิ่มเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายประหยัดต้นทุนโดยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแพงๆมาใส่เขาด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ